โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำทริคดีๆอีกทริคหนึ่งครับ อ่า เป็นทริคซ่อนกล้องหน้านะครับผม เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ อ่า การตั้งค่าครับผม อ่า คลิกเข้าไปครับ จากนั้นให้ไปที่จอภาพครับผม เลื่อน เลื่อนลงไปครับ นี่ แอปเต็มหน้าจอครับผม โอเค จากนั้นคลิกไปที่ จุดไข่ปลาสามจุด ด้านขวามือครับผม อ่า จากนั้นทำการเปิดนะครับ ซ่อนกรอบกล้องนะครับผม โอเค ถอยกลับครับ อ่า แค่นี้เราก็ไม่เห็นกล้องหน้าแล้วครับ อ่า รุ่นตระกูล A นี่ทำได้ถึง A เจ็ดหนึ่ง ครับผม A สิบ A ยี่สิบ A สามสิบ A ห้าสิบ A เจ็ดสิบ หรือว่า A A เจ็ดหนึ่ง ครับผม ทำได้เหมือนกันครับผม แค่นี้เราก็ไม่มีติ่งกวนใจแล้วนะครับ ไม่มีติ่งมากวนใจแล้วครับ เวลาจะดูคลิปอะไร หรือว่าจะเล่นเกมก็ไม่มีแล้วครับ โอเค ผมก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ